วันนี้เลิกงานมารู้สึกอยากจะกินอะไรยากๆนะคะ ก็เลย ทำเป็น ขนมจีนเนาะแล้วก็เป็นน้ำยากะทิใส่ปลาร้าด้วยนะคะ แต่ว่า นั่นแหละ ไม่รู้ดิรู้สึกว่าตัวเองใส่น้ำเยอะเกินไปนะทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าชอบซดน้ำอะไรนะไม่รู้ใส่น้ำเยอะทำไม แล้วก็มาชิมกันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอกไก่เนาะแล้วก็เป็นปลาที่เหลือจาก ที่กินเมี่ยงปลาครั้งก่อนนู้นน่ะแล้วก็แกะเนื้อแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็คือเป็นอาหารมื้อแรกของเรานะคะ ที่เราได้กินเนาะ จะพูดว่ามื้อแรกก็ไม่ถูกเนาะที่ทำงานก็กินเมื่อเที่ยงคืนก็กินไปแล้ว แล้วก็ เมื่อ ตอนทำงานก็กินไข่ต้มไป2 ฟองนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นมื้อแบบว่าจริงๆจังๆเนาะ เครื่องดื่มวันนี้ กินเป็นสตรอเบอรี่ปั่นเหมือนเมื่อวานนะคะ แต่ว่าวันนี้ปั่นใส่โยเกิร์ตเข้าไปเลยเนาะไม่ได้แบบทำแยกชั้นกัน อร่อย อร่อยทุกอย่าง ฟิน ก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายต่อนะคะ อาจจะแบบพักสักชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยทำอย่างอื่นก่อนนะ แต่ไม่ได้ออกทันทีแล้วก็ นั่นแหละนอนแล้วก็ไปทำงานต่อพรุ่งนี้เป็นเช้าเหมือนเดิมนะคะ นี่ ลูกชิ้นอกไก่
ดูดาวไหมคะ เดี๋ยวเลือกอะไรไหม